สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักควายไทยทุกท่านนะครับ มื้อนี้ เปลี่ยนสายสะพาย นะครับให้น้องมะลินะครับ แล้วนะครับ เปลี่ยนสายสะพายแล้ว นี่ครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เฮ็ดเองเลยนะครับ ถักเองเฮ็ดเองครับ เปลี่ยนเองครับ สีแดงเงางามเลยนะครับ พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ มื้อนี้น้องมะลิสถานะท้อง 271 วันนะครับ 271 วัน กำหนดคลอดก็คือวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 หรือวันที่ 8 กุมภา 2565 นะครับ กำหนดคลอดนะครับ จะตรงมื้อ ตามที่เรากำหนดหรือเปล่า หรือว่าจะ คลอดก่อนกำหนดหรือหลังกำหนดนะครับ เพื่อนๆมา ติดตามกันดูนะครับ ว่าควายจะคลอดตามกำหนดบวกลบ กี่วันนะครับ หรือว่า จะคลอดก่อนกำหนดกี่วัน หรือหลังกำหนดกี่วันนะครับ ที่เพื่อนๆถามมานะครับ ผม จะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็นับนะครับ เป็นการวิจัยก็ว่าได้นะครับ วิจัย สำหรับการท้องอายุครรภ์ของควาย ไทยเฮาสายพันธุ์ปักนะครับ สายพันธุ์ พื้นเมืองของไทยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมมีอยู่2โตวนะครับ ที่มาอัปเดตนะครับ ว่าจะคลอดก่อนกำหนดหรือหลังกำหนด อีกตัวหนึ่งก็คือแม่เฒ่านะครับกำหนดคลอด วันที่5นะครับ วันที่5มกรานะครับ วันที่5มกราจะบวกลบไปอีกกี่วันนะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับ ตอนนี้ยังบ่มีทีท่าใกล้จะออก แต่ว่า ก็ อวัยวะเพศก็บวมแล้วนะครับ อวัยวะเพศบวมแล้ว นมก็เริ่ม ไข่แน่แล้วนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่1แล้วนะครับ วันที่1มกรา 2565 เป็นปีใหม่นะครับ ปีใหม่ ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งสิ่งสวยๆงามๆใหญ่ๆนะครับ อันนี้ นะครับน้องมะลิควายไทยเฮาสายพัฒนานะครับควายไทยเฮาสายพัฒนา อันนี้ปล่อยออกมา หาย่างเล่นนะครับบ่มีหญ้า มาออกกำลังมาย่างเล่นมาเล็มหญ้ายามมื้อเช้าแดดอ่อนๆนะครับ มาย่างเล่นซื่อๆนะครับ เพราะเขาได้ ออกกำลังขานะครับ อันนี้ถืกกลิ่นควาย ควายเถิกน้อย มาแต่ไสบุครับ ก็เลยถืกกลิ่นกันนะครับ ครับ ควายเถิกน้อยผู้ใดบุครับ มาแต่ไสบุ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ